ว
โอเค อักษรกลางมีกี่ตัว
9
มีอะไรบ้างครับ
กอไก่
ยืนเฉย
จอจานตอชิตาตอปตักตอเด็กตอตอปไปไม้ปอปลา
ๆเออแล้วมีอะไรอีก
ออ่างด้วย
เออเหรอคะ แล้วอักษรสูงล่ะคะมีกี่ตัวลูกอามี่มานี่อามี่อักษรสูงมีกี่ตัว
11 ตัว
มีอะไรบ้างครับ
กอไก่
นั่งลง
อ้าว
มีอะไรคะ
ทำไมไม่มี
มีอะไรบ้างลูก
ขอไข่ขอขวดจอจริงขออา
แล้วอะไรครับ
ทอถุงพอพึ่ง
อืมแล้วอะไรอีก
ปอปลาตอตะนา ตองูตีตอเตียหอหีบ
อืม อืมแล้วอะไรอีกคะ หมดแล้วใช่ไหม ครบยัง
ครบ
ครบแล้วครับ
ตัวสุดท้ายหนึ่ง
มีอะไรครับ
อักษร
อักษรต่ำ มีกี่ตัว
24 ตัว
มีอะไรบ้างครับ
ขควายข้างหน้า
อืม
ขอคนงองู
แล้วอะไรครับ
ชอช้างตัวใหญ่
แล้วอะไรครับ
ตัวโตเธอเชอ
อืม
ยอหญิงโดดยอหญิงทำมันโท
อยู่เฉยๆได้ไหมคุณ อือหือ
ทับพุเท้า
หันมามองแม่ แล้วอะไรครับ
เห็น โตเน่น
อือหือแล้วอะไรคะ
โททหารหนูหนูพอพันปอปาน
แล้วอะไรอีกลูก
ไหนพอตำเต่า มอมา ยอยักษ์งอเรืององิง
อืม
งอแหวน งอจุงาฮอนฮู
โอ้โห
ตาโต
ตาโต โอ้ จบแล้วใช่ไหมคะ เย้ เก่งมากเลย